ถ้าเกิดว่าถ้าฉันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยมันต้องดีกว่าของเก่าณช่วงที่แบบไม่อยากถ่ายชีพจรไม่อยากออกเบื้องหน้าอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่ามันเหนื่อย
อ่าฮะ เออ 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 มันหายไปแล้วมัน energy มันลงเหรอ
มันเหนื่อยกับการ ใช่ใช่ แน่นอนอ่ะเนาะเราจะขายตลกอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีแบบมีสาระ
เออ เออ เออ
ความสวยงามตัวเองต้องดูดีอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันเหนื่อย
อ่าฮะ อือฮึ อืม
เวลาเราถ่ายรายการทีไรอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่จอยเมื่อไหร่ที่สั่งแบบว่าสั่งแบบโอเคพร้อมนะอ่ะว่า
อืม อ่า เจ๊ป้า หน้าตาเราจะเริ่มแบบ
เออ สักทีอย่างเงี้ย
<sighs> อ่า
เออแต่พอเราได้ไปทำเบื้องหลังอ่ะ
เออ
เราก็รู้สึกว่าแม่งแบบก็เหนื่อยนะ แต่พอเราทำเบื้องหลังเรากลับรู้สึกโหยหาเบื้องหน้า
เออ อ่า
อย่างละครที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
อ่า
เราทำละครใช่ไหมเราอยู่เบื้องหลัง
อ่า เออ
เรากลับรู้สึกว่ากูอยากไปเล่นเองมากเลย
เออ
เออแต่
แต่ก็มี moment ที่ได้ลงไปเล่นกับน้องๆอยู่ เรียกว่าเล่นไหม
อันนั้นมันคือกระบวนการที่เราต้องทำพี่แท็บ
อ่ามันคือซ้อม
ใช่
อ่า
มันคือซ้อมอันนั้นคือทำเพื่อที่ให้เด็กเห็นแต่ไม่ได้ให้คนอื่น
อืม
ที่เป็น official เห็น
อ่า
มันก็เลย
ก็เลยรู้สึกว่ามันก็มี moment อยากกลับมาอยู่เบื้องหน้าบ้าง
บ้างแต่เราก็
แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าถ้ากลับมาเบื้องหน้าก็รู้สึกเหนื่อย
เอาตรงนะ ความคาดหวัง
อืม
จริงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือแน่นอนเนาะพอเราอยู่เบื้องหน้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องการที่จะให้คนอื่นเขาเห็นเรา
อืม อืมอืม
ดังอย่างเงี้ยแบบมีชื่อเสียงแล้วก็มีแต่คนรู้จัก
อืม อืม อืม
แต่พอเราทำปุ๊บ
อืม
เรากลัวสิ่งที่เราคิดมันไม่เป็นไปตามนั้น
อืม
อืมใช่
ก็แบกความคาดหวังไว้เยอะจนรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับหลัก
ใช่ ใช่ใช่
ของเราแล้วเราก็ยังหาวิธีจัดการไอ้ความคาดหวังเราไม่ได้สักทีทั้งๆที่จริงๆแล้วเราก็พบว่า ความคาดหวังเหมือนเป็นจุดที่พีคมากของชีวิตของ
จริง
มิกกี้มาตลอดเนาะ
จริงใช่เพราะว่าทุกๆครั้งตั้งแต่โตขึ้นอย่างเงี้ยรู้สึกว่าการทำอะไรหนึ่งครั้งมันย่อมมีความคาดหวังเสมอ
อืม
มันย่อมมีผลที่ต้องมึงต้องสำเร็จ
อืม อืม
มึงจะล้มไม่ได้อย่างเงี้ยแต่มันก็ต้องมีเผื่อใจไว้บ้าง
อืม อืม
แล้วแหละว่ามันเป็นไปไม่ได้ในทุกๆสิ่งที่เราจะทำแล้วแม่งแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างอย่างเงี้ย
อ่า อ่า อ่า
แม่ง
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องคาดหวังวะ ต้องสำเร็จวะ
มันคือ mission ในการทำงานนะอันนี้
เป็นคนมี mission ในการทำงาน
เอา ใช่เป็นคนที่ชอบเอาชนะ
อยากเอาชนะตลอดเวลา
ใช่อยากเอาชนะตลอดเวลาแล้วเราเอาความอยากตรงนั้นอะ
อ่า
มาตั้ง mission แล้วก็มาตั้ง goal ให้กับตัวเองว่า
อืมอืม อืม
มึงต้องทำให้ถึงจุดๆนี้ให้ได้
อืม
เออแต่ในระหว่างทางอะกูจะทำยังไงล่ะ
อ่า
ให้มันไปถึงณจุดๆนั้น
อ่า
อันนี้แหละ
มันก็มีความ
มันก็จะเกิดความกลัว
แต่ความกลัวมันก็เข้ามา
อืม ใช่
ทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนตั้งเป้าหมายเองแท้ๆเออ
ใช่ไบโพล่าแดก ประสาทแดก จริง มันก็เลยกลัว
เหมือนเราเจอแบบอะไรบางอย่างที่มันเริ่มเข้ามาเป็น trigger ในชีวิตปะ
ใช่ใช่
จนแบบรู้สึกว่าเฮ้ย เริ่มแบบ ใช่ปะวะ
เออ
เป้าหมายที่ตั้งมาใช่ปะวะ
อืมมัน
มันมี moment แบบนี้บ่อยๆใช่ไหมแบบ
ใช่มาก
พอเริ่มเดินเดินไปแล้วแบบรู้สึกว่าเริ่มไม่แน่ใจ
มาก
ทางที่เดินไปนี่รู้สึกว่าไม่เห็นมีใครเดินตามมาเลยหรือว่า
ใช่ใช่
ทางที่เดินเดินมารู้สึกว่าคนอื่นมันก็เดินเหมือนกันนะแต่ทำไมเราไม่เจอเขาเลยวะ
ใช่ ใช่
อะไรอย่างงี้ปะมันหว่าเวแบบเหมือนจริงๆมันเหมือนอารมณ์มันเหมือนแบบภาพที่เราเคยเห็นปะที่เขาให้เป็นภาพให้กำลังใจอะที่แบบเป็นคนหมู่มากนะกำลังเดินอยู่ตรงทางแยก
ถูก อ่า อืม
คนส่วนใหญ่จะชอบเดินไปทางที่สะดวกสบายกว่าส่วนอีกทางหนึ่งมันจะเป็นทางที่ดูขรุขระรกรุงรังเต็มไปด้วยขวากหนามอะไรไม่รู้
เออ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วมิกกี้กำลังเดินฝั่งนี้อยู่มิกกี้คิดว่ามิกกี้เดินอยู่ฝั่งนี้
อืม ใช่แน่นอนอ่ะสิ่งแรกที่อันนี้สำหรับตัวมิกกี้นะมิกกี้แค่อยู่ว่ากำแพงแรกเลยก็คือตัวเราเอง
อืม อืม อืม
เนี่ยแหละ จริงๆอ่ะการทำงานอ่ะเราเพิ่งมารู้ว่าถ้าเราไม่คาดหวังเยอะ
อืม
แล้วเราไม่อะไรเลยอ่ะ เราจะสบายใจในการทำงานมากขึ้น
ฮะ
แต่การไม่คาดหวัง
อ่า
มันก็ไม่ใช่เรื่องดีกับงานที่เราจะทำอ่ะ
อ่าใช่เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะไม่เห็นว่าปลายทางมันคืออะไรอยู่ดี
เข้าใจว่าอืม ใช่
เออ
ตอนนี้เราก็แบบ ก็พยายามที่จะค้นหาคำตอบ
ก็แสดงว่าที่ผ่านมานี่มิกกี้ไม่ได้มีคนมาให้ตั้งเป้าหมายให้
มีสิ
มีบ่อยไหม
มีบ่อยอ่ะก็เหมือนกับว่าในการทำงานทุกๆครั้งอย่างเช่นงานละครงานถ่ายรายการอย่างเงี้ยมันก็ต้องมี
อือฮึ อืมอืมอืม การตั้งเป้าหมายอยู่แล้วแหละ
ตั้งเป้าหมายอยู่แล้วใช่แต่
อ่า
หลังจากเนี้ยมันคือวิธีการจัดการของเรา
อืม อืม
ว่าเราจะจัดการยังไงเพื่อที่จะให้แม่งแบบแม่งไปถึงตรงนั้นที่เขาตั้งเอามาไว้ให้ได้
อืม อืม
ตรงเนี้ยเรากดดันมากๆเลยนะ
อืม
ใช่โอ้โหทุกๆงานที่แพ่งเข้ามาแม่งแบบสุดยอด
อ่า
มาก
แล้วเราก็จัดการมันได้บ้างจัดการมันไม่ได้บ้าง
อืม
อะไรที่รู้สึกว่าเราจัดการมันได้
อะไรที่รู้สึกว่าเราจัดการมันได้เหรอ
ครั้งไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเราเฮ้ยจัดการกับความคาดหวังครั้งนี้ได้ดีจังเลย
ยากจังยากจัง
ยาก
ตอนเนี้ยคือแบบว่า
ไม่ได้มี moment แบบสมหวังกับแบบ
มีมันมีแต่เราไม่รู้ว่า
อ่า
เราจะ
เราจะ take
ตรง ใช่
มันเป็น win ไหม
เออใช่คือแบบมันมีหลายอย่างนะอย่างเช่นเอาให้เห็นภาพละกัน
อ่า อ่า อืมอืม
อย่างเช่นตัวละครอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะมีการตั้งเป้าหมาย1 2 3 4 5 6 7 8
อืม
โอเค1 2 3ไม่ได้แต่3 4 5 6 7ได้
อืมอืม
ได้มากกว่าเสีย
อืม
เราคิดว่าเรามีความภูมิใจเล็กๆน้อยๆ
อืม อืม
เออเล็กๆน้อยๆที่เราได้ทำมาอย่างเช่น
อืม
ในวันที่วันละครรอบสุดท้ายอย่างเงี้ย
อืม
ที่ตอนแรกเราจะให้น้องๆแต่งหน้าเองใช่ไหม
อืม
แล้วพอมาวันสุดท้ายปุ๊บเรากลับแต่งหน้าให้เก่ง
อืม
ให้มิว
อืม
ให้ทุกๆอย่างอย่างเงี้ยแล้วพอละครจบปุ๊บแล้วมีนักวิจารณ์ก็คือพี่จุ๊บ
อืม
มาวิจารณ์งานให้เขากลับเห็นตรงนั้นที่มันเป็น detail ที่เราตั้งใจแล้วก็ใส่ลงไปอย่างเงี้ย
อืม
เออคือแบบทำไมถึงจะต้อง
เห็นโดยที่ไม่บอกโดยที่ไม่มีใครบอกเขา
ใช่
แล้วมันแล้วงานมันสะท้อนออกมาจนมีคนเห็น
ใช่ ใช่ใช่มันก็ทำให้เราแอบยิ้ม
อืม
กับตัวเองได้ มาพร้อมละ
อ่ะ
นี่วอร์มนะ
อ่ะใช่นี่วอร์มใช่ใช่